สวัสดีครับลุงเสียงสองของดีบางปะหันนะครับพบกับลุงปุ๊ดนะครับณชานคลองแคมป์นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ดอกกลุ่มสตูดิโอนะครับแล้วก็วันนี้ลุงปุ๊ด นัดลุงขมไว้นะครับเพราะว่า เคยได้ชิมไข่พะโล้คากิของลุงขมแล้วติดใจก็เลยวันนี้จะมาขอให้แกทำให้อีกสักหม้อหนึ่งนะครับแล้วก็เย็นนี้ที่ดอกกลุ่มได้ต้อนรับเพื่อนๆนะครับอยุธยาวิทยาลัยจอมสุรางนะครับมากินข้าวเย็นกันก็เลยอยากจะอวดเมนูเพื่อนหน่อยนะครับว่า ของดีบางปะหันอีกเมนูหนึ่งเนี่ยคือไข่พะโล้คากินะครับฝีมือเชฟลุงขมนะครับ เชฟครับเชฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเชฟ
ครับ
วันนี้ที่ขอให้เชฟทำไข่พะโล้คากิ นะครับคือในตลาดบางปะหันไม่มีนะเมนูนี้
ไม่มี ตลาดเช้าเช้า บางปะหันตรงนี้แหละที่มีเสน่ห์ที่สุด โอ้โหมีอะไรขายเนี่ยรุ่นนี้ คุณป้าคุณลุงจะขายอยู่เลย โอ้โหย่านนี้แหละมีชีวิตชีวา มีเสน่ห์มาก อันนี้ก็เป็นตลาดปลา โอ้โห ยังไม่บ่อยอะครับ อืม อืม ซื้อเลยได้ไหม ทำพะโล้ เอออร่อย
เนี่ยซื้อเป็นหัวไปเลย
ฮะทำไม
โล15
เหรอเอามาโล โอ้
ทำแรมทำแทมทันทันแทร
คิดว่า ตีนคงยังไม่เปื่อยเท่าไหร่
ว้าว
กินกับพริกตำนะ
มาแล้วครับ
ระดับ
นี่คือ
ลุงปุ๊ดคงไม่กินข้าวใช่ไหมครับ
ไม่ครับ นี่แหละครับ
โอ้
ไข่พะโล้คากิ สูตรของเชฟลุงขม นี่ครับเคล็ดลับคืออะไรครับเชฟ
ข่า
ข่า
ปกติเวลาใส่พะโล้เนี่ยหอมไหม
หอมหอม
หวานไหม
หอมหวาน
ไม่หวานมากใช่ไหม
ไม่หวานมาก
เออ แต่ไข่ไม่ค่อยดำเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำเยอะใส่พอเป็นพิธีอย่างเดียว
เคล็ดลับคือข่านะครับ และ
ปกติสามเกลอมันต้องมีไอ้ รากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทย
อืม อืม
แต่อันเนี้ยมีข่าเพราะเราดูจาก YouTube มา
อ่า ใส่นี่ผักกาดดอง
ผักกาดดองของลุงตุ๊กเขา
และที่สำคัญนะครับไข่พะโล้ไม่ต้องต้มเอง ซื้อที่ร้านซอยกลางร้านที่ขายเครื่องปรุงเยอะๆแหม
เขาก็คิดว่าไปแก้บน
สมใจอยากลุงพุทธแล้วล่ะครับกับเมนูนี้ของเชฟ
อย่าลืมกินกับ
ลุงขมนะครับ
พริกตำ
แล้วเดี๋ยววีคหน้า สองลุงนี้จะพาไปชิมอะไรโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับกับลุงเสียงสองของดีบางปะหันครับ ว้าว
ชน
อืม